เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 24 มกราคม ที่ห้องประชุม 221 ศาลาว่าการเมืองพัทยา นายวุฒิศักดิ์ เริ่มกิจการ รองนายกเมืองพัทยา เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานจัดระเบียบการจอดรถในเขตเมืองพัทยา ครั้งที่ 1/2568 โดยมีนายอนุพงษ์ พุทธนวรัตน์ สมาชิกสภาเมืองพัทยา พร้อมด้วยพันตำรวจโทภาณุพงศ์ นิ่มสุวรรณ สารวัตรจราจรสภ.เมืองพัทยา พันตำรวจตรีจักรกฤษณ์ จันตาคำ สารวัตรจราจรสภ.บางละมุง พร้อมผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยา หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง ตามที่เมืองพัทยาได้กำหนดพื้นที่ถนนพัทยาใต้ เป็นถนนควบคุมจัดระเบียบการจอดรถ เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจร ตั้งแต่บริเวณหน้าวัดชัยถึงแยกสื่อสาร นำร่องบังคับใช้กฎหมายจราจร และข้อบัญญัติเมืองพัทยา เพื่อบรรเทาการจราจรที่คับคั่ง และเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ในวันนี้จึงได้จัดประชุมคณะทำงาน เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนดีเดย์ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์นี้ ได้แก่การประชาสัมพันธ์และการรณรงค์วินัยจราจร การเตรียมกำลังพลและประสานงานสภ.เมืองพัทยา การเตรียมอุปกรณ์ การเตรียมการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้จะดำเนินการจับปรับอย่างจริงจัง โดยห้ามจอดรถสลับวันคู่และวันคี่ ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา รวมทั้งห้ามจอดรถในที่ห้ามจอด และห้ามจอดในเส้นขาวแดง หากฝ่าฝืนจะถูกดำเนินการล็อกล้อ ซึ่งเจ้าของหรือผู้ครอบครองรถจะต้องชำระค่าใช้จ่ายดังนี้ 1. ค่าใช้จ่ายในการบังคับล้อ ห้ามเคลื่อนย้าย คันละ 500 บาท 2. กรณียกรถเคลื่อนย้ายไปที่ทำการของเมืองพัทยา ต้องชำระค่าใช้จ่ายในการเคลื่อนย้ายรถตามขนาดและประเภทของรถ 3. ค่าเก็บรักษารถตามประเภทของรถเป็นรายวัน และ 4. การฝ่าฝืนตามข้อบัญญัตินี้จะต้องชำระค่าธรรมเนียมเป็นพิเศษไม่เกิน 1,000 บาท ด้านนายวุฒิศักดิ์ เริ่มกิจการ รองนายกเมืองพัทยา ได้ฝากประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือผู้ใช้รถใช้ถนน โปรดปฏิบัติตามประกาศเมืองพัทยาตามรายละเอียดดังกล่าว เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรในพื้นที่พัทยาอย่างยั่งยืน หากฝ่าฝืนจะถูกดำเนินการล็อกล้อ จับปรับตามกฎหมาย ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 นี้เป็นต้นไป ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวัน
ครับวันนี้เรามีการประชุม ในเรื่องของการจัด วันคู่วันคี่ถนนพัทยาใต้ตั้งแต่แยกสื่อสารจนถึงวัดชัยมงคลนะครับ ก็เรามีการกำหนด ทำงานว่าวันที่ 30 เราจะลงพื้นที่เพื่อไปทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนที่ผู้ประกอบการธุรกิจตรงบริเวณถนนเส้นนี้นะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันว่าเมืองพัทยาเองเราจะมีการจัดวันคู่วันคี่ในการจอดรถนะครับ ส่วนการที่เราจะดำเนินการอย่างจริงจังนั่นก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ 3 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกานะครับ จนถึง 23 นาฬิกาของทุกๆวันนะครับ ก็จะมีการจัดวันคู่วันคี่ก็อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนในการใช้รถใช้ถนนก็ขอความร่วมมือด้วยนะครับ เนื่องจากว่าถนนพัทยาใต้เนี่ยเป็นถนนที่มีการจราจรคับคั่ง มีการร้องเรียนเรื่องการขับรถมา ซึ่งใช้เวลานานมากสำหรับบริเวณถนนเส้นนี้นะครับ เราเองก็จะมีการ ทำการ จัดการการจราจรให้มีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาบ้างในระยะแรก ๆ ก็เราก็จะน้อมรับคำติชมไว้นะครับ แต่ว่าเราจะทำให้ดีที่สุดก็คือให้มีการจราจรที่ลื่นไหลนะครับ แล้วก็สามารถ ทำธุรกิจทำอะไรได้อย่างมีความสุขนะครับ